ไม่ใช่เหรอเตรียมหลักฐานเอาไว้เนี่ย
มาเลยค่ะเพื่อนๆมาเลยหิวหิว หิวแต่ตะวันยังมีมะละ
แต่ว่านี่ผมไม่ห้ามผมไม่ห่วง
ป่นปลากินกับมะละหวานมะละหวาน จัดไปเลยน้องจัดไปเลยน้องความจริงความจริง
ไม่รู้หรอก
พี่หิวข้าวแต่โอ้ย ว้าวข้าว Vivi ก็ยังเป็นอย่างนี้ นึ่งข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวกับป่นปลาป่นปลาป่นปลาใส่เห็ด
อยากจะให้เอ่ยอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ป่นปลาใส่เห็ดค่ะ
ก็ได้นะ
โอ้ยจัดไปจัดไปจัดไปจวดจาดฟาดบึ้มหิวหิว ใครหิวก็มาเลยค่ะ
ไม่ผมสิ
ใครหิวก็มาเลยนะเพื่อนเนาะวันนี้มัน มีแตงมี เมื่อวานนี้ทำผักกาดสมผักแหมสมผักกับป่นป่ามันก็เข้ากันเป็นอย่างนั้นเนาะ ส้มผักกับป่นปลามันเข้ากันนะคะมาเลยเพื่อน จวดจาดฟาดบึ้ม หิวข้าวมากเลยวันนี้ ป่นปลาแห้งใส่เห็ดใส่เห็ด ซุป เห็ดซุปเห็ดใส่ ปลานะคะ นึ่งข้าวเพิ่งเสร็จ ยังร้อนๆอยู่เลย Vivi จะทำเป็นข้าวจี่นะคะกำลังฟังน้องสุเทพกำลังจัด พวกไอ้ต้นไม้อยู่ จัดไปจัดไปจัดไปมาเลยมาเลยหิวข้าวแล้วค่ะใครหิวก็มาเลยนะคะ